ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ กองเรือประมงเป็นร้อยๆลำที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ย จู่ๆ ก็กลายมาเป็นหน่วยกู้ภัยฉุกเฉิน ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ นี่คือแผนรับมือภัยพิบัติที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ จากพี่น้องทางภาคใต้ ที่ใช้พลังของชุมชนนี่แหละครับ เป็นหัวใจสำคัญ คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากสถานการณ์แบบเนี้ยครับ ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ มีผู้ประสบภัยมากกว่า 100,000 คน 100,000 คนนะครับ ที่กำลังรอคอยความช่วยเหลืออย่างมีความหวัง แล้วภาพแบบนี้น้ำท่วมจนมิดหลังคา ความช่วยเหลือจากส่วนกลางก็มาช้า มันไม่ใช่แค่เรื่องในหนังนะครับ แต่มันคือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในบ้านเรา เวลามีวิกฤตใหญ่ๆ จนทรัพยากรของภาครัฐอาจจะรับมือไม่ทัน เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ คือต้องบอกว่าปัญหาหลักเลยเนี่ย มันคือคอขวดครับ คอขวดของการเข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็นที่สุดในยามวิกฤตแบบนี้ ดูตัวเลขนี้สิครับ เรือของทางราชการที่มีอยู่เนี่ยอาจจะมีประมาณ 200 ลำ ซึ่งแน่นอนว่าไม่พอ แต่ในขณะเดียวกัน รู้ไหมครับว่ามีเรือประมงในพื้นที่มากถึง 700 ลำ 700 ลำนะครับ ที่พร้อมจะออกปฏิบัติการได้ทันที เรียกได้ว่าเป็นกองเรือขนาดใหญ่ที่ซุ่มรออยู่อย่างเงียบๆ เลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของทางออกที่ว่า มันคือการปลดล็อกศักยภาพของทรัพยากรในท้องถิ่น ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป พลังที่มาจากคนในพื้นที่เอง คือเราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่เรืออย่างเดียวนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงชาวประมงกว่า 700 ชีวิต จาก 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คนเหล่านี้คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของสายน้ำดีกว่าใครทั้งหมด เรียกว่าเป็นกองกำลังกู้ภัยที่พร้อมรบจริง ๆ ที่สำคัญที่สุดคือ นี่ไม่ใช่แค่ไอเดียสวยๆ หรือความคิดลอยๆ นะครับ แต่มันคือแผนปฏิบัติการที่มีการวางแผนมาอย่างดี มีขั้นตอนชัดเจน เป็นระบบ แล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆ แผนที่ว่าเนี่ยแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนง่ายๆ แต่รัดกุมมากครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนเกิดภัยเลยนะ มีการลงทะเบียน มีการฝึกซ้อม พอเกิดเหตุปุ๊บ ก็ประกาศระดมพลภายใน 24 ชั่วโมง จัดทีมเข้าพื้นที่ แบ่งโซนทำงานกันชัดเจน พอจบภารกิจก็มาสรุปบทเรียนกัน คือมันครอบคลุมทั้งกระบวนการเลย คำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วปฏิบัติการที่สเกลใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นปัจจัยชี้วัดว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จากการประเมินนะครับ สำหรับปฏิบัติการ 3 วันเต็มเนี่ย งบประมาณทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านบาทครับ ซึ่งก็รวมทุกอย่างแล้วนะ ทั้งค่าน้ำมัน ค่าขนส่ง ค่าอาหาร ค่าตอบแทนทีมงาน แต่ตัวเลขที่ผมว่ามันว้าวที่สุดเลยนะ คือพอเอามาหารเฉลี่ยดูแล้วเนี่ย ต้นทุนในการช่วยคนหนึ่งคนให้รอด ตกอยู่ที่แค่ 70 บาทเท่านั้นเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 70 บาท เพื่อหนึ่งชีวิต แน่นอนว่าแผนนี้จะสำเร็จได้มันต้องอาศัยหลายอย่างประกอบกันครับ ทั้งประสบการณ์ของทีมชาวประมงเองที่เก่งเรื่องน้ำอยู่แล้ว คนนำทางในพื้นที่ที่รู้ทางหนีทีไล่ ระบบสื่อสารที่ดี และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากภาครัฐครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องนี้เขาคิดมาอย่างดี เพราะความปลอดภัยของทีมกู้ภัยเองก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง มีการสำรวจเส้นทางอันตราย อุปกรณ์ต้องครบ ต้องทำงานเป็นคู่ ห้ามลุยเดี่ยวเด็ดขาด แถมยังมีประกันอุบัติเหตุให้อาสาสมัครทุกคนด้วย และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ข้อความสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ส่งตรงมาจากชุมชน จากคนที่พร้อมจะลงมือทำจริงๆ พวกเขาบอกว่า เราพร้อมแล้ว เรือก็พร้อม คนก็พร้อม แผนก็มีแล้ว ตอนนี้รอเพียงแค่การสนับสนุนอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง จากวิกฤตที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินรับมือ จนมาเจอทางออกที่ซ่อนอยู่ในพลังของชุมชนใกล้ตัวเรานี่เอง เรื่องราวนี้มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อกันนะครับว่า ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะหันมาเชื่อมั่นในพลังของคนในท้องถิ่นกันอย่างแท้จริง